สัปดาห์นี้รายการวิโรจน์ ส่องพระ YouTube Channel เสนอตอนเหรียญสรงน้ำปีพศ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค พบกับวิโรจน์แห่งร้านวิโรจน์ พรหมบัญชร ชั้นสามพันทิพย์งามวงวาน รับเช่าพระให้ราคาดีได้แล้วครับ
ครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกเพจร้านวิโรจน์ พรหมบัญชรนะครับและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะครับ วันนี้นะครับมันก็วิโรจน์ พรหมบัญชรนั้นได้ทำ ช่องทางไปได้เปิดช่องทางใหม่อีกหนึ่งช่องทางนะครับในการ ศึกษาและสะสมพระหลวงพ่อพรหมแห่งวัดช่องแคนั้นนะครับ คือช่องทางชื่อชื่อว่า วิโรจน์ ส่องพระนะครับสบายสบายสไตล์วิโรจน์นั้นนะครับที่เคยบอกกับเพื่อนสมาชิกแล้วว่าเออว่าจะมีการเปิดช่องช่องทางในการศึกษาและสะสมพระให้เพื่อให้เพื่อนๆสมาชิกได้ศึกษาได้ถูกแนวถูกทางมากขึ้นนะครับนะฮะเพื่อไม่ได้ให้เรามีการหลงทางแล้วก็เข้ามาสะสมได้อย่างถูกต้องนะครับ ครับอ่ะวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับเป็นเทคแรกนะครับวันนี้นะครับก็จะมาบอกเพื่อนๆว่า เทคนิคการดูพระของหลวงพ่อพรหมนั้นนะครับดูกันยังไงนะครับดูแบบหมัดเดียวนอกเดียวจอดได้นะครับแบบจบเจ้าไม่เล่าหรือนะครับแบบจบเจ้าได้ไม่เล่าหรือนะครับเพื่อนๆก็ลองเดี๋ยวให้เพื่อนๆลองมาศึกษาและสะสมกันดูว่าแนวทางที่ผมได้บอกและแนะนำให้เพื่อนๆนั้นนะครับว่ามันสามารถเอาไปปรับใช้ได้จริงหรือไม่นะครับนะครับเดี๋ยวเรามาศึกษาสะสมนะฮะเพื่อเป็นแนวทางกันครั้ง เทคแรกเลยนะครับว่าวันนี้เราจะมาดูเรื่องอะไรกันนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาศึกษาเรื่องเหรียญสรงน้ำนะครับเดี๋ยวขอทีมงานขึ้นภาพนะครับ นะครับเหรียญสรงน้ำนี้นะครับนะฮะเป็นเหรียญลักษณะรูปไข่ลีนะครับมีหูลายกระหนกด้านบนนะครับจัดสร้างเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับนะฮะได้มีการจัดสร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จัดสร้างด้วยกันที่เห็นเห็นกันนั้นนะครับมีด้วยกันสามเนื้อก็คือเนื้อทองระฆังนะครับแล้วก็เนื้อสแตนเลสนะครับแล้วก็เหรียญผิวไฟทองแดงนะครับก็ได้มีการสร้างด้วยกันนะครับตามจำนวนที่ตามหนังสือหลายๆเล่มนะครับได้เขียนบอกกล่าวไว้นะครับนะฮะเอาละครับเทคนิคการดูเหรียญสรงน้ำนั้นนะครับเดี๋ยวดูที่จอภาพนะครับนะฮะภาพขึ้นมานะครับแล้วก็เพื่อนๆก็ดูกันว่าเทคนิคการดูของวิโรจน์ส่องพระสบายสบายสไตล์วิโรจน์นั้นดูกันยังไงนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ จุดแรกที่เรามาเรามาสังเกตกันเลยนะครับว่าจุดแรกในการดูเหรียญสรงน้ำนั้นดูกันยังไงนะครับตามสไตล์วิโรจน์นะฮะ ก็จะดูที่ผ้าสังกตินะครับผ้าสังกตินะฮะผ้าสังกติจะมีวงเดือนกลึงนะครับตรงกลางนะครับ เหมือนคล้ายๆถ้าเกิดเรียกกันว่าคือจุดโฟกัสในการล้างพิมพ์พระนะครับเขาเรียกว่าน่าจะเป็นจุดโฟกัสของการล้างพิมพ์การกลึงพระนั้นนะครับก็จะอยู่ตรงลักษณะตรงกลางผ้าสังกตินั้น ผมก็จะดูตรงนี้เป็นเกณฑ์ใหญ่นะครับผมก็จะดูเป็นหลักใหญ่ถ้าถามว่าถ้าเกิดแล้วมันสึกนะฮะมันสึกแล้วเราจะดูยังไงนะครับเราก็มีขั้นตอนหลบมาเรามาดูที่ข้อมือด้านขวา ขวามือของด้านเรานะครับดูที่จอนะครับแล้วก็จะอยู่ที่ซ้ายมือของเหรียญนั้นนะครับลองมาดูนะครับลองมาดูนะครับ ด้านข้อมือด้านซ้ายล่างเนี่ยนะครับก็จะมีรอยเกล็ดปลานะครับถามว่ารอยเกล็ดปลานี่เกิดจากอะไรนะครับถ้าดูสังเกต แม้กระทั่งวงเดือนที่มือคือการล้างบล็อกแม่พิมพ์พระนะครับถามว่าล้างมาจากพิมพ์อะไรนะครับการล้างแม่พิมพ์พระนี้นะครับล้างมาจากเหรียญฉลองอายุเก้าสิบปีนะครับได้นะฮะเหรียญสรงน้ำนี้ได้ได้ได้ทำการสร้างมานะครับโดยใช้บล็อกเหรียญฉลองอายุเก้าสิบปีมาขึ้นบล็อกใหม่นะครับมาขึ้นบล็อกใหม่นะครับมาขึ้นบล็อกใหม่นั้นก็เราก็สังเกตที่ข้อมือด้านขวาเกิดจากการล้างบล็อกนะครับแล้วด้านบนข้อมือ ด้านขวาเหมือนกันนะครับขวามือเรานะครับขวามือเราซ้ายมือหลวงพ่อนะครับก็จะมีลักษณะกึ่ง เป็นรูปเกล็ดปลานะครับ ลักษณะกึ่งตรงนี้นะครับลามไปถึงตรงในตาท่านนะครับดูที่ในตานะครับเดี๋ยวดูภาพกันนะครับที่ในตาของท่านนะครับที่ในตาของท่านฮะด้านซ้ายมือของมือเรานะครับซ้ายมือเราก็คือขวามือของหลวงพ่อนะครับก็จะมีเส้นขีดอยู่ประมาณ สามถึงสี่ เส้นนะครับเป็นรอยเส้นขีดนะครับเกิดจากการล้างบล็อกเช่นกันนะครับอ่ะและตำหนิอื่นล่ะครับ ตำหนิอื่นเราก็มาดูกันตรงนี้ อ่ะเห็นเขา หลายๆหนังสือหลายเล่มบางทีก็ลงมาเป็นจุดหลักใหญ่แต่สามารถเอาไปปรับใช้ได้จริงนะครับก็คือคำว่าที่ระลึกคำว่าที่ระลึกนั้นนะฮะตรงหน้ากอไก่นั้นนะครับก็จะมีเส้นขีดนะครับเป็นเส้นขีดขนแมวที่คมขึ้นมานะครับตรงนี้ก็เอามาใช้เอามาประกอบการดูได้และศึกษาได้นะครับโดยรวมด้านหน้านี้นะครับเราก็จะมาดูประมาณนี้และพื้นเหรียญนะโปรดสังเกตให้ดีๆนะครับถ้ามีผดนะครับอย่าตกใจนะครับเพื่อนๆบางทีบอกว่าเห็นมีผดของเหรียญเนี่ย ก็เป็นพระเก๊มั่งเป็นบล็อกเก๊มั่งอะไรอย่างเงี้ยพระเพราะว่าพระที่ขึ้นผดส่วนมากจะเป็นพระเก๊กันแต่บล็อกนี้นะครับจะมีผดยิ่งมีผดคมๆยิ่งดีนะครับผดเยอะๆคมๆนี่ยิ่งดีนะครับทำให้เราวิเคราะห์และตัดสินได้ง่ายว่าพระอันนั้นคือพระแท้นะครับโปรดสังเกตนะครับตรงหัวไหล่ก็จะมีอีกสองจุดเช่นกันนะครับสองจุดตรงนี้นะครับก็คือผดของเหรียญนะครับตรงนี้ก็เอามาเอามาวิเคราะห์รวมๆกันได้นะครับอ่ะ ด้านหน้าเราดูกันเป็นอย่างนี้ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันมั่งนะครับเดี๋ยวขึ้นภาพเลยนะครับนะฮะด้านหลังนะครับ ด้านหลังนั้นนะครับจุดสังเกตของเหรียญรุ่นนี้นะครับเทคนิคการดูของอ่าวิโรจน์ส่องพระสบายสบายสไตล์วิโรจน์นั้นนะครับก็จะดูที่ว่าอ่ะเพื่อนๆตามนะครับติดตามนะครับดูนะครับ เทคนิคการดูของเหรียญด้านหลังนี้ผมจะไม่ค่อยได้ดูรอยตัดนะครับผมจะไม่ค่อยได้ดูรอยตัดเท่าไหร่ผมจะมาดูคลีบด้านซ้ายมือนะฮะซ้ายมือเราขวามือของเหรียญนะครับซ้ายมือเราจะมีคลีบการตัดของเหรียญนั้นนะฮะมีความคมนะครับแล้วได้เกิดเป็นสันเหรียญนะครับขึ้นเป็นสัน ด้านล่างก็เช่นกันนะครับด้านล่างก็เช่นกัน center ของอ่าการตัดนั้นนะฮะก็จะตรงกันจะเยื้องทะแยงกันนะครับทะแยงกันจะตรงกันนะครับดูด้านดูที่ขึ้นที่หน้าจอเลยนะครับนะฮะอ่ะเราดูตรงนี้กันเป็นเกณฑ์เป็นหลักไว้นะครับเอามาปอบประกอบในการดูได้นะครับแต่จุดสำคัญของเหรียญนี้นะครับถ้าสังเกตสังการกันให้ดีๆนะครับนะฮะเพื่อนๆลองติดตามดูนะครับ ไปสังเกตคำว่าวัดนะครับคำว่าวัดนั้นนะฮะคือวัดช่องแคนั้นนะครับเพื่อนๆไปสังเกตกันให้ดีๆนะครับคำว่าวัดจุดตรงนี้นะฮะจะไม่ค่อยมีคนรู้แล้วหรือว่ารู้เขาไม่บอกเรานะครับเราก็มาดูตรงที่คำว่าวัดนั้นคือไม้หันอากาศนะครับไม้หันอากาศจะมีเม็ดไข่ปลานะครับจะมีเม็ดไข่ปลาอยู่โดยประมาณโดยรวม สามถึงสี่ เม็ดบางเหรียญก็ขึ้นสองเม็ดมั่งนะครับแต่ส่วนมากจะเห็น สองถึงสาม เม็ดนะครับแล้วคำว่าวัดนั้นนะฮะก็จะมีจุดเหมือนไข่ปลานะครับเป็นเม็ดผดๆคมๆอยู่ที่อยู่ประมาณ สามถึงสี่ เม็ดเช่นกันนะครับคำว่าวัดนั้นนะครับเพื่อนๆลองสังเกตกันดูครับดูที่หน้าจอนะครับดูที่หน้าจอนะครับเพื่อนๆก็จะสังเกตกันได้นะครับอ่าโดยรวมผมก็จะดูโดยประมาณนี้เพราะว่าจะไม่บอกเพื่อนๆนะครับว่า เราไปดูกันสิบจุดยี่สิบจุดตรงนี้เราจะไม่นำเสนอเพื่อนๆเพราะว่าดูไปบางทีเราอธิบายเพื่อนๆไปนะครับในประมาณสิบจุดยี่สิบจุดเหมือนหนังสือเพื่อนๆจำไม่ได้หรอกครับนะฮะจำไม่ได้ นะฮะจำกันไม่ได้จำกันไม่หมดนะครับเรามาเน้นเอาสาระที่มันสามารถเอาไปประกอบในการดูแล้วเอาไปปรับใช้ได้จริงนะครับก็เพียงแค่นี้นะฮะเพื่อนๆสามารถ เอาจุดตำหนิเหล่านี้นะครับที่ผมแนะนำนะฮะ เอาไปประกอบในการใช้เอาไปดูพระถ้าเพื่อนๆมีพระอยู่ที่บ้านนะครับลองเอาไปส่องดูนะครับนะฮะเอาไปส่องดูว่า มีดังที่ผมพูดไหมนะครับลองไปดูกันนะครับอ่ะเราวันนี้ใครมีข้อสงสัยอะไรไหมครับนะฮะถ้ามีข้อสงสัยนะครับ มาสอบถามกันได้นะครับนะฮะอ่ะแต่วันนี้นะครับก็จะขอรบกวนเวลาเพื่อนๆนะฮะโดยรวมนี้ก็อยู่ประมาณ ไม่อ่าไม่เกินสิบห้านาทีนะครับแต่สิบห้านาทีอันมีค่านั้นนะฮะเพื่อนๆสามารถเอาไปประกอบการดูพระศึกษาพระเครื่องได้จริงนะครับอ่ะวันนี้ยังไงแล้วนะครับ เพื่อนๆนะฮะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆมาติดตามว่า วิโรจน์ส่องพระสบายสไตล์วิโรจน์นั้นจะมีหลวงพ่อพรหมรุ่นไหนมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ศึกษาและสะสมได้ถูกแนวถูกทางวันนี้ขอรบกวนเวลาเพื่อนๆเพียงเท่านี้วันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆครับ